เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ทุกวันนี้มันก็ยังมีอยู่ใช่ไหมเนี่ยน้อง
ก็มีทุกวัน
นะ
คือมันไม่รู้ว่าจะบอกว่ามันน่าทึ่ง มันน่าแปลกใจหรือมันน่าเศร้าใจดีที่เราก็ออกข่าวอยู่ทุกวัน เป็นข่าวมาก็หลายปี
อืม
และยิ่งช่วงนี้มีประเด็นไทยกัมพูชา มีประเด็นเรื่องเกาหลีใต้ ก็ยังมีคนโดนหลอกทุกวี่ทุกวัน
เอาก็สื่อเกาหลีบอก แก๊งสแกมเมอร์ที่กัมพูชาจะย้ายฐานน่ะ
อ๋อ
และจะย้ายฐานมาไทยด้วย
เนี่ยโอ้
โอ้ งานมันจะเข้าเข้าไปอีกนะ อ่าล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับที่สกลนครนะฮะมีคุณยายคนหนึ่งอายุหกสิบเจ็ดปีแล้ว
อืม
ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกว่าเป็นหลานสาว
ค่ะ
อ่านี่โทรมาหาบอกยายโอนเงินให้หน่อย หมื่นห้า นี่โชคดีนะมีเพื่อนบ้านเขาอยู่แถวนั้น
นี่นี่นี่
อ่าเขาก็เอ๊ะแล้วนะแล้วก็เช็คปลายทางดูบัญชีก่อน
เพื่อนบ้านน่ารักมากเลย
เอาไม่ใช่ชื่อหลานสาวยายเนี่ย
เออ
ช่วยไว้ทันนะฮะเกือบสูญเงินฟรีครับ
เออ
โอนให้หลานสาว
เงินก็ไปเข้าธนาคารโอนให้หลานค่ะ
เดี๋ยวมันจะคุยกันก่อน
หลานใดจะว่าเขาคอเซ็นเตอร์เขาจะคุยให้
ว่าหลานสาวอยู่สมุทรปราการลูกเอื้อยโทรศัพท์ดำมุ่นเดี๋ยวนี้มึงไม่รับแกคือเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะ คือจะให้โอนตังค์ใช่ไหม
ใช่ใช่เขาจะให้แล้วก็โอนตังค์ให้ก่อนไม่ขอยืมแกเนี่ยเพราะว่ายืมแค่แป๊บเดียวธนาคารแอปส่งมันล็อกหนูต้องไปติดต่อที่ธนาคารขอแล้ว
ชื่อว่ามาให้โอนชื่อบัญชีไหนไม่ได้ให้โอนชื่อหลานใช่ไหม ยายเท่าไหร่ไปได้คอยถามจะรู้
หมื่นหมื่นห้าหลานสาวลูกเอ้ยเถียน
เจ้าฟังคอยว้าวเด้อ เจ้าฟังคอยว้าว ในกรณีนี่ทุกคนที่เขาโดนหลอก
มือบอลโลกอันนี้หลานสาวอีหลี
โอ้ ยเนาะหลานเจ้าคือหยังเขาที่เขาให้โอนชื่อหลานเจ้าจะฟังคอย
นั่ง นี่นี่ ฟังฟังฟังนี่นี่
โอ้ยเดี๋ยวนี้
อ่านี่ฮะท่านผู้ชมครับ คืออันนี้เป็นมุก
ก็ไปเข้าธนาคาร
ปกติตามไดอะล็อกของไอ้พวกนี้เลยนะ
ค่ะ
หนึ่งในมุกหลอกคนเฒ่าคนแก่
อืม
ว่าหลาน
เป็นลูกเป็นหลานโทรมาเป็นเบอร์แปลกๆทำไมไม่ใช้เบอร์เดิมบอกโทรศัพท์หนูพังล็อก
อืม
แอปเอิบอะไรเจ๊งหมดเลยนี่ต้องยืมโทรศัพท์คนอื่นมา
หรือไม่ก็อุบัติเหตุบ้างอะไรบ้างเนี่ย
แล้วต้องยืมบัญชีคนอื่นด้วย
อืม
อ่า ยายจ๋าตาจ๋าโอนตังค์ให้หนูหน่อย
นี่
ถามว่าทำไมมันรู้ชื่อบางทีมันแกล้งคุยแกล้งถามไปถามมาเอารู้ชื่อหมดนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะดีนะมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆนะครับ ยายต้อยนะครับอายุหกสิบเจ็ดปีนะฮะชาวบ้านตำบลงิ้วด่อนอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับกำเงิน หมื่นห้าพัน นะฮะตอนนั้นพร้อมกับโทรศัพท์มือถือมาขอความช่วยเหลือจากคุณแต๋ว คุณแต๋วที่นั่งอยู่ใกล้ๆเนี่ยฮะเป็นเพื่อนบ้านนะครับเป็นเจ้าของร้านขายน้ำ ยายต้อยบอกว่าปลายสายคือหลานสาวเนี่ยเดือดร้อนเรื่องเงินเลยโทรศัพท์พัง
อืม
แอปธนาคารอะไรนี่ล็อกหมด จะขอยืมเงินจากยายต้อยอ่าแล้วเดี๋ยวหลานเนี่ยจะโอนคืนให้ตอนหลัง ยายต้อยก็พยายามคุยกับปลายสายแต่ปลายสายไม่บอกชื่อจริงนามสกุลจริงอ้างจะให้โอนเงินเข้าบัญชีมาร้านค้าอย่างเดียว แต่คุณแต๋วเนี่ยไม่ปักใจเชื่อนะฮะ เพราะตัวคุณแต๋วเพิ่งโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์มาหลอกลวงเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
อืม นี่ไง
แต่คุณแต๋วไม่ได้โอนให้นะ
ค่ะ
อ่าก็พยายามอธิบายอธิบายให้ยายต้อยฟังบอกอันนี้มันแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วยายมันโทรมาหลอกเอาเงิน
เออ
คือทีแรกแกไม่เชื่อนะแกเป็นห่วงหลาน
อา เข้าใจเลยแหละ
เออแกจะขี่รถไปร้านสะดวกซื้อนะเพื่อจะโอนเงิน
ค่ะ
แกแกกำเงินมาหมื่นห้าเนี่ยจะให้คุณแต๋วโอนให้
เนี่ย ๆเนี่ยเงินเงินอยู่ในมือเลยเนี่ย แกยื่นเลย แกบอกไม่
จะให้คุณแต๋ว
จะโอนให้หลาน
จะให้คุณแต๋วโอนเงินในบัญชีในแอปอ่ะให้หลานให้หน่อยแล้วเดี๋ยวเอาเงินสดยายไป
เออ เออ
พอคุณแต๋วจะไม่โอนให้บอกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แกจะไปโอนบอกเดี๋ยวไปโอนร้านสะดวกซื้อเองก็ได้
ค่ะ
คุณแต๋วนี่รีบคว้าโทรศัพท์มานะฮะ แล้วโทรไปหาหลานสาวตัวจริงของยาย
ค่ะ
ซึ่งมันตรวจสอบไม่ยากเลยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
เอาคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะพี่น้องทั้งหลายจำเอาไว้นะ ตรวจสอบง่ายๆหลานเราจะให้โอนเงินให้บอกโทรศัพท์พังอะไรพัง โทรเข้าเบอร์โทรจริงๆของหลานเรานี่แหละ
วางรอบหนึ่งก่อน แล้วโทรไปหาหลานจริง ๆ ตรวจสอบก่อน
นี่คุณแต๋วก็โทรไปหานุ้ยเลยนุ้ยคือหลานสาวตัวจริงของยายต้อย โอ้โห นุ้ยรับสายนุ้ยบอกยายถูกหลอกแล้ว
นั่นไง
นี่โชคดีนะยายยังเชื่อนุ้ยนะหลานตัวจริงนะ
ค่ะ
ไม่เสียเงินหมื่นห้านะครับไม่งั้นโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกแน่ๆ คุณแต๋วนะฮะที่เป็นเจ้าของคลิปเอาคลิปนี้มาลงเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวลูกหลานไปทำงานห่างบ้าน อตอนแรกเนี่ยคุณแต๋วบอกพยายามอธิบาย บอกว่าเออยายระวังนะนี่จะไปโอนเงินอย่างนี้เนี่ยนะ แต่ยายแกก็เป็นห่วงหลานสาวแต่คุณแต๋วบอกไม่เชื่อตั้งแต่แรกนะพอคุยสอบถามกับปลายสายที่โทรมาหายายต้อยเนี่ยโอ้โหคือไม่เชื่ออยู่แล้วแต่ยายจะโอนให้ได้
อืม
ก็พยายามห้ามยายต่างๆนานายายก็ไม่ฟัง
ค่ะ
จนต้องใช้วิธีคือโทรไปหาหลานตัวจริงของยาย
เงินก็ไปเข้าธนาคารโอนให้หลาน เดี๋ยวมันคุยก่อน
ผิดปกติแล้วถือเงินมาแบบเนี้ยอย่าเพิ่งฟังยายก่อนแกว่านี่ แกไม่ได้ให้ถามอย่างเลยแกกดโทรออกเลยก็เลยแกล้งถามเขาว่า แล้ว ชื่อนามสกุลอะไรที่จะให้โอน เขาบอกว่าต่อเขาบอกว่า เออพอดีทำทำโทรศัพท์หายแล้วเขาแอปไม่ได้ ก็เลยก็เลยจะให้โอนไปบัญชีร้าน ถึงจะโอนบัญชีร้านก็ขอชื่อกับเบอร์โทรชื่อแล้วก็นามสกุลของของหลานคุณยายหน่อยเขาก็บอกว่าต่อไง พี่สาวน่ะหัวไวไอ้ตุ่มอ่ะพี่คนเนี้ยโทรไปหาคนชื่อจอยลูกสาวแกน่ะโทรบอกจอยแม่แม่จอยบอกเสื้อเด้อให้จอยโทรหาเขาซื้อนุ้ยโทรหาเด้อยายน่ะขับรถไปถึงครึ่งทางยายจะไปโอนเงินน่ะคนจะได้โทรบอกว่า คุณยายอันนั้นไม่ใช่นุ้ยนะนุ้ยจะไปยืมตังค์คุณยายทำไมนุ้ยเนี่ยมีมีแต่นุ้ยจะเอาตังค์ให้คุณยายเพื่อจังซื้อเพื่อจังลบมา เกือบเราเสียเงิน
อ้าวนี่ฮะ ชื่นชมคุณแต๋วเลยนะ เราก็ไปคุยกับคุณยายต้อยคุณยายต้อยอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วนะครับยายต้อยแกก็บอกกับทีมข่าวของเรานะฮะ บอกนี่ถ้าวันนั้นไม่ได้คุณแต๋วนะโอ้โหเสียเงินให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปแล้ว
อืม
หลังจากเสร็จเรื่องเสร็จราวเนี่ยต้องมาขอโทษคุณแต๋ว นี่ถือเป็นอุทาหรณ์ของชีวิตเลยยายบอกเข็ดแล้ว จากนี้ไปจะเชื่อฟังที่ลูกหลานพูดเอาไว้แล้วเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์
จำไม่ได้ อ้าวจำไม่ได้เลยเหรอบอกจำไม่ได้จริง ยายก็ โมโหเนาะว่าเขาขัดใจก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ไป ไปถึงสะพาน ไปพอไปถึงสะพานหลานตัวจริงๆอ่ะ ที่เขาเป็นด็อกเตอร์เขาก็บอกว่านี่นะนุ้ยนะ เขาว่าอย่างเงี้ย นุ้ยนะ กลับบ้านได้เลยนุ้ยไม่มีความเดือดร้อนนุ้ยไม่จะจะเป็นอะไรมีแต่นุ้ยส่งให้น้ากิน เขาว่าอย่างเงี้ยมีแต่นุ้ยส่งมาให้นะนุ้ยไม่เคยเดือดร้อนเรื่องเงินกลับบ้านเลยนะ นี่แหละถึงกลับมาแล้วบอกโอ้ยายขอโทษมากๆเลยต่อไปนี้จะเชื่อฟังเขาพูดอะไรจะเชื่อหมดแล้วจะเชื่อหลานกับลูก
อ่านี่ฮะคุณยายต้อยก็เลยฝากเรื่องของตัวเองเป็นอุทาหรณ์นะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะบรรดาผู้สูงอายุทั้งหลายเดี๋ยวจะตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืม
อืม
ตามต่อกรณีน้องปลายฟ้าจำได้ใช่ไหมคะที่คุณพ่อออกมาขอร้องว่าอยากจะให้ช่วยเหลือหน่อยเหมือนน้องเนี่ยถูกหลอกไปทำงานสแกมเมอร์ที่ตอนแรกคือพ่อแม่น้องเนี่ยแยกทางกันน้องอยู่อุดรกับปู่ย่า
อืม ครับ
และทีนี้ปรากฏว่าน้องบอกเอออยากทำงานพ่อบอกว่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพอปิดเทอมเนี่ยเดี๋ยวมาอยู่กับพ่อเดี๋ยวพ่อจะพาไปทำงาน
อืม
ทีนี้ปรากฏน้องก็บอกว่าเออเนี่ยจะได้งานแล้วจะไปทำงานกับแม่ แล้วแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่จะเก็บของสักสองสามวันไปอยู่ด้วยเผื่อลูกปรับตัวไม่ได้และสุดท้ายกลายเป็นว่า ลูกถูกส่งข้ามแดนไปปอยเปต
อือ
แล้วแม่บอกว่าเออไม่ได้ขึ้นรถไปด้วยเพราะว่ารถเต็ม
อันนี้ตามที่พ่อเขาอ้างนะ
ตามที่พ่อเล่าเออแล้ว
ที่บอกว่าแม่เขาบอกว่าอย่างนี้
อ่าใช่แล้วพ่อก็เลยแบบโหเป็นห่วงลูกสาวมาก
ครับ
ล่าสุดคือพอพ่อเล่าแบบนี้เนี่ย คือพ่อพูดทำนองเหมือนกับว่าแม่มีส่วนรู้เห็นหรือเปล่าหลอกลูกด้วยหรือเปล่า
เขาแยกกันอยู่ใช่ไหม
เขาแยกกันอยู่เขาเลิกกันแล้วแม่ออกมาโต้เลย
เพราะว่าหวยไปออกที่แม่เลยทีนี้
ถูกต้องแม่ออกมาโต้เลยค่ะ
ครับ
คือพ่อบอกลูกถูกหลอกไปทำงาน สิบหก ตุลาคมและสงสัยว่าอดีตภรรยาก็คือแม่ของน้องจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม
เพราะน้องบอกจะไปทำงานกับแม่ที่สระแก้วแล้วปรากฏมีแต่ลูกที่ไป ซึ่งครอบครัวไปแจ้งความที่สภ.คลองลึกเรียบร้อยแล้วนะคะ ออสซี่เนี่ยได้ฟังเรื่องราวจากคุณพ่อแล้วออสซี่ก็ต้องถามแม่ด้วยเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่า แม่เองตอนแรกก็มีการพูดคุยว่าเออก็จะเก็บเสื้อผ้าสองสามวันไปอยู่กับลูกด้วยเผื่อลูกปรับตัวไม่ได้
อ่า
ออสซี่ก็เลยติดต่อไปถามคุณแม่เพราะว่าเออพ่อเขาเล่ามาแบบนี้แม่ว่ายังไง
เออมันจริงไม่จริงยังไง
คือแม่น้องเนี่ยมาที่ศูนย์ประสานช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนจังหวัดสระแก้วเพื่อขอให้ช่วยเหลือลูกสาวเหมือนกันนะคะ
อืม
แม่บอกว่าหลังจากที่เลิกกับพ่อของน้องเนี่ยแม่ไปทำงานอยู่โคราชลูกสาวเรียนอยู่ที่อุดรอยู่กับปู่ย่าปิดเทอมลูกสาวก็โทรมาขอเงินจะเอาไปแก้เกรดแล้วบอกว่าอยากมีงานทำก็เลยเป็นที่มาของการที่แม่เนี่ยชวนลูกไปทำงาน
อืม
แม่เล่าบอกว่าสี่ตุลาคมไปเจอประกาศรับสมัครงานในตำแหน่งรับออเดอร์ลูกค้าและแพ็คสินค้าก็ติดต่อไปหาแอดมินชื่อแพรคุยรายละเอียดกันก็บอกอ๋อเนี่ยเป็นงานที่โกดังสินค้าบ้านโคกสะแบงจังหวัดสระแก้วนะเงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาททำหน้าที่แพ็คของมีสวัสดิการมีค่าคอมมิชชั่นด้วยก็เลยทักไปบอกลูกว่าเออเนี่ยแม่ไปเจองานนี้มาเห็นลูกบอกอยากทำงานอยากมีรายได้ไปทำงานด้วยกันกับแม่ไหมล่ะลูกบอกอุ้ยสนใจเอออยากไปเลยแม่เพราะว่า
อืม
คือลูกก็บอกแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมว่าอยากอยากอยากมีรายได้อยากมีเงินอ่ะเออลูกก็บอกทั้งกับพ่อกับแม่นี่แหละ เนี่ยแม่ก็ส่งไปให้ดูนี่โอ้โหหนูอ่านรายละเอียดให้ได้ไหมคือไอ้โพสต์ที่แม่เขาไปเจอมานะมันเขียนอย่างนี้เลยพี่อุ๋ย
อืม ครับ
สวัสดิการที่จะได้รับเบื้องต้นเนี่ยเป็นเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย เข้างานแปดโมงเอ้ยเข้างานเก้าโมงถึงหกโมงครึ่ง
อืม
บริษัทมีอาหารฟรีสามเวลาหรือจะรับเป็นสวัสดิการค่าอาหารเวลาหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้หนึ่งเดือนหยุดได้สี่วัน โบนัสทำเต็มเดือนไม่หยุดได้ สามพัน มีโบนัสวันเกิด หนึ่งพัน บาทด้วยนะ
อืม
มีของว่างกาแฟโอวัลตินขนมให้มีที่พักเครื่องทำน้ำอุ่นตู้เย็นเครื่องซักผ้าทำงานครบเจ็ดวันเบิกเงินล่วงหน้าได้อีกอุ๊ยตายละดีจังพี่
อันนี้เหมือนที่ลูกเขาส่งมาให้แม่ดูทางไลน์ใช่ไหม
แม่ส่งไปให้ลูกค่ะ
อ๋อแม่ส่งมาให้ลูกดู
ใช่แม่ส่งไปให้ลูกดูทางไลน์
ว่าเนี่ยมีงานอันเนี้ยนะ
ใช่แล้วบอกสวัสดิการบริษัทเนี่ยที่พักฟรีห้องพัดลมน้ำอุ่นชุดที่นอนของใช้ส่วนตัว แล้วแม่ก็บอกว่าอุสวัสดิการมีงานเลี้ยงทุกเดือนด้วยนะ มีฟิตเนสโต๊ะปิงปองโต๊ะพูลเล่นได้ทุกวันมี ไวไฟ ค่าเดินทางก็เบิกได้ห้องพยาบาลในตึกทำงานถูกกฎหมายนี่เขียนไว้อย่างนี้เลย
อืม อื้อฮือ
ส่งให้บอกสนใจไหมคะลูกงานนี้นะถ้าสนใจพร้อมทำได้เลยตอนนี้แล้วแม่ก็โทรคุยกับลูก ประมาณสิบสามนาที อันนี้คือวันที่ประมาณ สี่ถึงห้า ตุลาคมนะ พอคุยรายละเอียดกันเสร็จปุ๊บ ลูกก็บอกว่าเอองั้นไปทำด้วย แต่ทีนี้ปรากฏว่า ลูกชายคนเล็กเนี่ยติดแม่มาก แม่ก็เลยคุยกับลูกสาวบอกว่าเออ ลูกไปคนเดียวก่อนได้ไหม
อืม
แม่ขอจัดการเรื่องน้องก่อนพอดีน้องติดแม่มากจะทิ้งไปแม่ก็แม่ก็ไม่กล้าทิ้งเดี๋ยวจัดการเรื่องลูกคนเล็กได้เนี่ยเดี๋ยวแม่รีบตามไป
อืม
ลูกสาวก็โอเคตกลงจะไปทำงาน จนสิบห้าตุลาคม ทั้งสองคนก็ขึ้นมาที่กรุงเทพเพื่อรอนายหน้าพาไปทำงานนายหน้าก็อ้างบอกว่าต้องขึ้นมาเปิดบัญชีที่กรุงเทพก่อนแล้วจะพาไปทำงานที่สระแก้ว
คือแม่
ลูกสาวเนี่ยถูกส่งไปเปิดบัญชีสี่บัญชี
หาตั้งหลายวันแล้วแม่หาพิกัดไม่เจอค่ะ
แล้วก็ถูกพาไปส่งที่หมอชิด
พอดีว่าพี่นักข่าวพามาก็
แล้วก็ได้เจอคนอื่นๆอีกห้าคน
ขอบคุณพี่นักข่าวค่ะที่พามา
แม่บอกว่าคนที่จัดหารถให้เดินทางไปสระแก้วเนี่ยเป็นคนเดียวกัน กับเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอก
เบิร์ดช่วยในเรื่องที่แบบว่าให้พาลูกออกมาได้ปลอด
นายเทพชาวจังหวัดชัยภูมิวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่ไปทำงานจนกระโดดตึกหนีตายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เมื่อสิงหาคมที่เป็นข่าว
อื้อฮือ
เขาบอกเป็นคนเดียวกัน
ครับ
แล้วก็ยังเจอสาวประเภทสองที่ชื่อไอซ์ซึ่งซึ่งเคยก่อเหตุหลอกดรีมชาวราชบุรีไปเป็นบัญชีม้าด้วย
อืม
อ้าวอันนี้คือแม่เพิ่งมารู้ทีหลังใช่ไหม ว่าคนที่ไปเจอเนี่ย
แม่ฝากไปบอกพ่อเลยค่ะว่า
คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถูกไหม
อืม
คนอย่างแม่
ที่แม่ให้ข้อมูลมานี่คือแม่เพิ่งรู้ทีหลังใช่ไหม
ถึงจะมีไม่มีกินแม่ไม่ยอมขายลูกเป็นแน่นอน
ทีนี้แม่บอกพอส่งลูกสาวขึ้นรถไปสระแก้วเสร็จเนี่ยแม่ก็กลับเข้าที่พักแล้วก็ปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้านอน
เงินจะกี่บาทจะร้อยจะหมื่นจะแสนแม่ก็ไม่ยอมขายลูก
วันรุ่งขึ้นเปิดสัญญาณสิบหกตุลาคมลูกสาวส่ง
ถึงว่าแม่จะคนไม่ได้เลี้ยงลูกมาก็จริง
ข้อความมาตอนตีสาม บอกแม่ เก็บเป็นความลับนะแม่ ไม่ต้องไปบอกใคร ไม่ต้องไปถามพี่แพร แล้วก็ส่งสติกเกอร์หัวเราะแบบแฮ่ๆ
อืม
อย่างเงี้ย แล้ว ตีสี่ห้าสิบเอ็ด ลูกสาวพยายามโทรหาแม่มาสองสายไม่ได้รับตีห้ายี่สิบเก้าโทรมาอีกสายหนึ่งก็ไม่ได้รับหกโมงสี่สิบแปดแม่ตื่นแม่ก็เลยพิมพ์ถามกลับไปว่าถึงไหนแล้วลูกทักตอบแม่ด้วย แม่โทรไปหกโมงสี่สิบเก้าลูกไม่ได้รับหกโมงห้าสิบสาม แม่ก็บอกลูกตอบกลับแม่ด้วยนะแล้วแม่ก็พยายามโทรหาลูกอีกสามสาย แม่บอกโทรกลับหาแม่ด้วยลูกทำไมเบอร์โทรติดต่อไม่ได้อ่ะโทรไปก็โอนสายติดต่อไม่ได้เลยโทรกลับด้วยแม่เป็นห่วง แม่ก็ทั้งโทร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 ส่งข้อความเสียงส่งข้อความเสียงแล้วก็โทรโทรโทรตั้งแต่หกโมงสี่สิบแปด จนเที่ยง ไม่มีการตอบรับจากลูกเลย
อืม
จนกระทั่งเที่ยงสี่สิบสอง มีการโทรคุยกัน บอกอยู่ปอยเปต แม่รู้ไหมเขาให้มาทำงานอะไรแม่ก็ตกใจมากพยายามจะถามข้อมูล
แต่ทีเนี้ยมันมันขึ้นเป็นแบบนี้แล้วค่ะมันขึ้นเป็นแบบ
บอกอยู่ไหนแล้วลูกตอนนี้ แล้วแม่ก็คือที่เขาคุยกันหก หกนาทีครึ่งอ่ะบอกแล้วลูกอยู่ไหนแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ส่ง location ให้แม่สิลูกสาวตอบกลับมาว่าบอกไปก็ตายกันหมด แล้วหลังจากวันนั้นแม่บอกว่าติดต่อลูกสาวไม่ได้อีกเลยค่ะ เธอบอกว่าเธอยอมรับว่าเธอพลาดเองที่ทำให้ลูกสาวต้องถูกหลอกไปทำงานฝั่งปอยเปตจนยังไม่รู้ชะตากรรมในตอนนี้ส่วนกรณีที่พ่อของน้องเนี่ยออกมาตั้งข้อสงสัยว่าแม่มีส่วนร่วมมีส่วนรู้เห็นในการขายลูกให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าแม่ยืนยันนะว่าแม่ไม่ขายลูกอย่างแน่นอน
แม่หาใช่ไหม
อืม
แม่หางานให้ลูก
ใช่ มันก็เป็นเหมือนแม่ ก็คือเหมือนแบบตอนแรกแม่หาทำเอง
อ่า
อ่า แล้วแม่ก็ถามน้องว่าจะไปไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แม่มาถามลูกคนเล็ก
อืม
ลูกคนเล็กก็ไม่อยู่ไม่อยากอยู่กับตาประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่แม่ก็เลยบอกว่าแม่ต้องไปทำงานนะลูกอะไรประมาณเนี้ย ก็คือจากวันนั้นที่บอกลูกมามันประมาณแค่สามสี่วันเองอะ
อืม
อืม
ก็เหมือนเขาเขาไม่ยังไม่พร้อมนะคะ
อืมอืม
ค่ะ ทีนี้แม่ก็เลยถามลูกคนโตว่าหนูจะไปไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วแล้วเขาก็เลยไปรวบรัดตัดตอนที่ของน้องมิว
แม่แล้วแล้ว
ใช่ แม่อยากจะบอกลูกว่า แม่ถ้าแม่รู้ว่าจะได้ไปทำงานฝั่งนู้นอ่ะ แม่ไม่ยอมให้ลูกไปเด็ดขาด ไม่ยอมหาให้ลูกเด็ดขาด
อืมอืม
เพราะยังไงอ่ะแม่ก็รักลูกอยู่แล้วค่ะ
ครับอืม
อยากให้ลูกกลับมาเร็วๆตอนนี้
แม่ก็ภาวนาให้ลูกกลับมาเร็วๆแล้วก็ปลอดภัย แม่ฝากไปบอกพ่อเลยค่ะว่า คนอย่างแม่ถึงจะมีไม่มีกินแม่ไม่ยอมขายลูกกินแน่นอนค่ะ
อืม
อืม
เงินจะกี่บาทจากร้อยจากหมื่นเป็นแสนแม่ก็ไม่ยอมขายลูกค่ะถึงว่าแม่ไม่คนไม่ได้เลี้ยงลูกมาก็จริงค่ะ
ครับ
และแม่ก็เล่าด้วยบอกว่าเมื่อช่วงเที่ยงวันนี้ไปให้ปากคำกับตำรวจก็มีเบอร์แปลกๆโทรเข้ามาพอตำรวจไปตรวจสอบก็พบเป็นเบอร์โทรจากกัมพูชาแม่ก็บอกว่าอยากที่จะให้มีคนช่วยเหลือพาลูกกลับมาให้ได้เร็วๆที่สุดเพราะว่ากลัวลูกถูกขายต่อไปให้แก๊งสแกมเมอร์กลัวลูกจะถูกทำร้ายร่างกายกลัวลูกจะเป็นอันตราย
อืม ครับอืม